ผึ้งแดงข้ามพี่น้องอีกดอกหนึ่งอยู่นี่พี่น้องแต่ดอกนี้คือเป็นตะคาตันเนาะ
แม่นอ้าย
ผึ้งแดงอีกครับ
อีกดอกหนึ่งจ้ะมาคักแน่
<laughs> เอาคิดเป็นเลขใดบาทนี้นะฮัน
จ้ะ
ครับ บานงามครับแม่น
มีบานงามเนาะ งามงามคือกันจ้ะ
หมู่นี้มีสาม
คู่นี้งามแฮงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า สวัสดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม เอฟ ซี เบิร์ดสุภูทุกคนครับผม
จ้ามื้อนี้พอกัน ต้นเดือนหน่อยเนาะ
แม่นครับ
วันที่หนึ่งนะคะพี่น้องวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าพี่น้อง วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า
มื้อนี้ขึ้นมาปีนภูเด้อครับมื้อนี้มาภูจองครับผมตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จ้าหลังจากที่เขาบ่ได้มาหลายมื้อแห้งเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
อาจจะเป็นอาทิตย์ใดล่ะพี่น้อง บ่ได้ปีนภูเนาะค่ะ
แม่นครับ
วันนี้ก็เลย ขึ้นมาปีนเบิ่งจ้าพี่น้องว่าสิมีเห็ดหยังเขาเก็บแน่เนาะ
แม่นครับ
มาส่องเบิ่งเห็ดโบดเห็ดขอนนำล่ะจ้าแต่ว่า
แม่นครับผม
ขึ้นมาหอดกับฝนตกเด้อพี่น้องฝนฝนตก วังมื้อสองมื้อนี่เนาะเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ขอนเปียกคักขนาดจ้ะบ่ทันเห็นจ้ะ
แม่นครับผม
ก็ขึ้นมาหอดหลังภูก็สิพากันกินข้าวก่อนจ้าพี่น้อง
นั่งพักก่อนครับสักหน่อยครับผม
ก็จังสิเดินทางต่อเนาะไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเนาะจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมันเฮ็ดหยังแน่จ้า
แม่นครับผม
ไปกันจ้า
ไปครับผม
นี่จะ
ดอกแรกแห้งมานครับผม
พอเนาะ
เห็ดกออู้ปวก
ปวก
<laughs> ปวกบ่ขึ้นแต่ใหม่เด้อครับขึ้นฮอดเห็ด
กินฮอดเห็ดเนาะปวกนี่เนาะ
แม่นครับผม
จ้า ดอกหวังว่าดอกนี้จะสมบูรณ์นะ อ่าโอเคสมบูรณ์อยู่จ้า
สมบูรณ์เนาะ
จ้า
<laughs> เอาคิดเป็นเลขใดบาดนี้นะฮัน
<laughs> ตาดีได้ตาไหลเสียพี่น้อง <laughs> วันนี้นะคะวันนี้
มันหวยออกเนาะ
จ้า โอ้ยว่ามันสิกินสีแต่ทั้งหลัง <laughs> ทั้งผู้ก็กินสีเกือบเบิดพี่น้องเอ้ย
ดอกหางยังงามอยู่สีบ่มีเนาะ
ทองเพิ่นงามอยู่จ้ะหลังนี้เพิ่นกินสีเบิดจ้ะ
พาพี่น้องเนี่ยบานมาแต่พุ่นไปหอดพุ่นน้ำแม่กิ๊กพุ่นครับ
หลายดอกเลยอ่ะ
ได้ดอกอยู่ครับพุ่น
หนึ่งสองสามสี่
พุ่นอีกเอาเอาแม่กิ๊กเอาเอานี่ก่อนเอาหาดอกครับผม
ห้าเนาะ
นี่ครับ
จ้ะ
แต่กระบานยังแข็งๆอยู่ดอกครับ
แข็งอยู่จ้ะ
บานไหลเนาะ
อะไรจ้ะ
โอ้ นี่ครับ อันนี้ก็งามอยู่เนาะ
งามอยู่จ้า
จูมอยู่หางมีดินแน่ครับ
ที่โดนเนี่ย เราไม่ห้ามเลย จ้ะ
อืมแบบงามอยู่เนาะ
งามอยู่ได้ไอ้ นี่ดอกแล้ว
คนอีกเนาะ พี่ครับอีกแล้วนะครับ
ก็บ่เห็นเห็ดแนวอื่นท่านเห็นเห็ดแนวอื่นคือกันน้อยเนาะ
เนี่ย
มันอีกดอกนึงอ่ะ ได้บ่เนี่ยดูดิ
ได้อยู่หั่นสิจักจั่งใดได้บ่
อืมได้อยู่จ้ะ
อืม
ท้องเพิ่นขาวอยู่นะอ้ายนี่
อ้าวได้อยู่งามอยู่ครับผม
หลังเพิ่นหาบ่งาม ท้องเพิ่นงาม โอ้พี่น้อง ดอกใหญ่เลยจ้ะ
ดอกบาน บานแต่ละเครื่องเลยครับ แต่หางบานใหม่คือเก่าครับนี่
อื้อหือคือดึงบ่ออก
ค่าหางใหม่เด้อ
แม่น
แม่นแม่นแม่นโอ้ยท้องขาวจนพูนนะครับ
ค่าหักใหม่จ้ะ โอ้ ดอกใหญ่เนาะไอ้เนาะ
ดอกแบบใหญ่อีกแล้วครับ
โอ้ยขาก็ใหญ่
อ่า
จ้ะ
บานใหม่ๆอยู่เนาะ แต่เป็นจูมมันคือสิใหญ่ดีเจ้านั้นเอาได้บ่เมื่อกี้
แม่นจ้ะ แม่น แต่ละ
นั่นเห็นบ่
บ่ได้เด้อเหรอ หมบใส่ดินแล้วออกเป็นเสือ
อืม
มันสิเบิ่งบ่ออกว่าเฮ็ดกอเนาะไอ้เนาะ
<laughs> จะหน่อยล้างแตกตัวนี้แดดๆร้อนๆ
หลังแตกเบิด โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาคือพอตะหลุนนี่แท้เนาะ <laughs> เห็นว่าบ่ได้มาโดนก็พอตะหลุนจังสีน้อยเนาะ
ลมมันบานครับ
แต่ว่าก็เต็มตาไว้แล้วพี่น้อง
บานงามๆอยู่ครับผม
จ้า นี่ได้บ่
<laughs> เบิ่ง อะไรอยู่ท้องขาวอยู่เนาะ
ขาวอยู่จ้ะ บานอีกแล้วจ้า
แต่บานงามอยู่ดอกครับบานแข็งเนาะ
คุณไอ้จุ้มเพิ่น
โอ้ไป อืม
จุ้มงามมีตัวละเอาเอายังน้ำลงมาคักแน่
<laughs>
จ้า
อืมสีเหลืองงามเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้สีเหลืองต้องมีมันคือจูมด้วยกัน
เออโฮมนี่สีจุ่มๆนี่จ้ะ
เนาะ
แม่น
โอ้จะหางเบียด
เบียดงามไหมแน่บ่ได้ตัดเลยสวยดีจ้ะจ้ะ
หางใหม่ขึ้น
โอ้ยดอกเหนือแม่งกินจ้ะ ไม้เรือเนาะ
<laughs> เหลี่ยสีออกเบิดเนาะ
จ้ะสีตัวก็ได้ จ้ะ
ดอกนี้งามตัวนี้
งามดีจ้ะ
อ้าวงามปนกับบานกับจูมไปแล้วครับ เอามาเลยไม่คิกบานเอาได้อยู่
ไหนจะท้องขาวอยู่จ้ะ
ท้องยังขาวอยู่ครับ เอาสีคือเนี่ยแหละครับบาน <laughs> อันนี้คือจูมเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะ จ้ะ
คนอีกจูมหนึ่งไม่กิ๊ก
บ่สมบูรณ์แบบปานใดเนาะ
แม่นแม่งเดียสีเบิด
เบิดจากลิงเก็บแล้วก็แมงเลียเนาะ
แม่นครับ
<laughs> มื้อนี้บ่พอลิงเลยจ้ะ
โอ้ยบานงามๆครับแม่นครับ
มีบานงามเนาะ
เบิ่งเห็ดขอนก็บ่ค่อยมีเนาะแม่กิ๊ก
จ้ะ บ่เห็น
เพราะว่า บ่ค่อยมีบ่บ่เห็นเลยเนาะเพราะว่าอันขอนซุ่มนะครับขอนเปียก
แม่ มีสักดอก
ต้องรอให้ขอนแห้งๆก่อนครับผม
มันออก น้ำหมอกหลายอยู่แต่ว่าขอนเพิ่นยังเปียกฝนน้ำฝนเนาะ
แม่นครับฝนตกดู
ดอกนี้ก็งามจ้ะ แดงก่อ
ดอกนี้เอาบ่ได้บ่แม่กิ๊ก
น่าจะไม่ได้โอ้บ่ได้อีห้ลีไอเป็นเชื้อไป
โอ เอา บีบี
ละกระจายมันเป็นเชื้อออกหลายๆเนาะ
แม่นแม่นแม่น ให้เพิ่นออกทั่วๆออกหลายๆ
ออกไงแฮะ
โอ้เฮ็ดนี่หยังนี่สิบัด
ว่ามันหินนะพี่น้องเนี่ยมาว่ามันหินว่าแม่นหินนะพี่น้องเฮ็ด แต่ว่าเอาบ่ได้ดอกจะเฮ็ดผึ่งเขาแค่เนาะอ้ายอู้ใหญ่แฮะ
เปื่อย
เป็นเชื้อจ้ะพี่พี่ดอกอ้าได้ดอกนี้อ้าย งามอยู่เด้ พี่ เอาเอาทางนั้นบ่ไป <laughs> คมใหม่มาใส่กันกีก เนาะอ้ายเอ้ย จ้า
โอ้ยงามอยู่เนาะ
งามจ้ะยังอีกดอกนึงได้
นี่บ่
อีกจ้าดอกนึงงามๆคือกันจ้ะอ้าย
หมู่นี่มีสามเอาได้สองเนาะ
จ้ะแกงแสบแต่เด้อนี่จ้ะหวานหวาน
แม่นครับ
แขนดีครับ เอาเอาเฮ็ดผึ่งดำได้เนาะ
แม่นครับ เขาห่มเห็ดผึ้งดำเนาะเมื่อกี้
ออกใหม่อยู่พี่น้องดอกเป็นตะแกงแห้งจ้ะ
ดอกตุกปุกเลยครับ
มาพี่ไอ้นี่อีก ได้ปะนี่ ไอ้เผือกแม่กิ๊กกับสิใส่คนละตาเนาะ
ครับเห็ดกอเนาะ
เพิ่นจังสิบ่ทับกันจ้ะ พี่ไอ้
คุณดี ครับห่วยพอออกไม่เลยตัวละครับนี่ พอจะเห็นครับเห็ดผึ้งบาด
จ้ะเขา
หลังจากบ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อครับผม
เขาขอโฮมเพิ่นนะคะ เห็นก็เป็นสัญญาณที่ดีอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นออกใหม่อยู่พี่เนาะ
นี่ครับผม
เขาโฮมแหละของเพิ่นก็มีเนาะแต่ผมว่าคมที่สองที่สามสิมีบ่เนาะจ้ะ
โอ้ครับนั่นแค่คิกพูด
นั่นแหละ
พูดพูดทางทางหน้าไม่คิกนะ น่า แน่มาในวันสองเลย นะครับผม
สองอีหลีเนาะ แม่งกินแน่เลย โอ้ยคู่นี้งามแฮงเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
แฝด
ออกใหม่เด้อครับเห็ดเผิงดำ
สวยมากเลยจ้า หลังจากเขาไปเก็บเห็ดผึ่งโดนแล้วเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ก็บานจ้ะแต่ก็ยังโอเคจ้ะท้องยังขาวจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ขายาวแฮงเนาะ
แม่นครับ
บานอีกแล้วจ้า
บานใหม่ๆแล้วครับ ทองขาวอยู่นะครับ
อืม ต้นขาสองตัวนี้ขาแปด ที่ดอกตูมอายคิดว่า
เห็นละ
พูดจะใส่สิ
โอ้นี่แม่นอีหลีครับ
จูมจ้ะ
จูมเพิ่นแนมมาเนาะ
แม่นจ้ะ จูมสวยๆอยู่จ้ะ อืมว่ามีหมองตีตัวนี้ สมบูรณ์แบบอยู่ เนาะ เขาหุ้มนี่กำลังเห็นดอกนึงจ้ะ ของเขากำเนาะ
แม่นครับ
ดอกนี้คือน้อยแท้จ้า
ดำขี้หลีเนาะ
จ้ะ นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ
อืมเอาได้บ่ล่ะเมื่อกี้
โอ้ยเพิ่นสิไหวละอายบ่ดอก แกงบ่แซ่บแนวนี้
แห้งดำแห้งอยู่มืด
แถมอยู่ในหกหกอีกเนาะ
โอ้ย
จ้ะ จ้ะ อืมดอกนี้พัดขาตะหักอยู่เนาะ
ตกบอกเอ้าคันว่าสิเบิดก็มีใหม่อยู่เนาะ
ขาอวบๆแม่นจ้ะ อืม
แม่งอันนี้ตอมปันเฮ็ดเผิงเนาะ
เอาเฮ็ดเผิงตัวละ
เผิงเขาเห็นไหม
<laughs>
<laughs> ตัวนี้เฮ็ดเผิงดำ
นี่แม่นหยังเนาะ ห้วยแดงข้ามตัวนี้ไอ้
เผิงแดงข้าม เอา
จ้ะ ได้อยู่จ้ะ มีดอกหนึง เอ้าสัญญาณที่ดีเอ้าสมสายาไว้แท้เนาะ
<laughs> ได้แต่ดอก <laughs> เผิงแดงข้าหางพี่น้อง
สมสายาไว้แท้เนาะคิดว่า อืมบ่ล่ะ
โอ้ ได้แต่ดอกแล้วไม่ใช่
ได้แต่ดอกจ้ะ ค่ะ
นี่คืออีกดอกหนึ่งไม่ใช่แต่ว่าหังโอ้สิได้แต่ดอกอีก
ค่ะ
ค้าได้บ่
อืม
ได้แต่ดอกอีกเนาะ จักออกแนวใดเนาะเผิงแดงข้ามพี่น้อง
ขาไม่ได้
นี่น้องดำนี่จังสมบูรณ์แบบ เนาะ
แม่นจ้ะ
เออ
ดอกนี่ก็เป็นตาแซ่บ จ้ะสมบูรณ์แบบคือกันจ้ะ
เห็นไหม โอ้ยดอกนี้งามแฮง
สมบูรณ์แบบเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
เผิงแดงข้ามพี่น้องอีก ดอกหนึ่งอยู่นี่พี่น้องแต่ดอกนี้คือเป็นตะคาตันเนาะ
แม่นไอ้ ราคาตันว้าวตันอีหลีตัวนี้ ว้าว <laughs> หาอยากแล้วจ้ะผมต้องทำขาตัน
เห็ดขาวหน่อยเนาะ
เพิ่งขาเพิ่งไข่ป๊าด
ดอกงามคักพี่น้อง
ดอกเดียวเทิงภูจองคือสวยงามจ้ะจ้ะ
บ่ดอกเดียวได้เด้ดอกหนึ่ง
ไอ้
นั่น นี่เด้นี่นี่กิ๊ก ดอกนึง
อืมเมื่อกี้เห็นดอกเดียวเนาะบ่หันก็เลยบ้านเพิ่นมีดอกเดียว ดอกสองอยู่จ้ะ
โอ้ผึ้งแดงอีกครับ
อีกดอกหนึ่งจ้ะโดนๆจึงเห็นดอกนึงเนาะขาหักเนาะแต่ก็ตัดออกก็ได้อยู่จ้ะนี่
นี่ งามอยู่เนาะ
สวยอยู่จ้ะ
เอาเผิงแต่พี่น้อง
แต่หรือเอนี่
เผิงแต่
แต่เนาะ
เอาขึ้นมาหลังผู้นี่ผู้จองนี่เห็นเผิงแน่อยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ของฟังเผิงอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
บานหนึ่งจ้ะ
<laughs>
เห็ดแดงโก จ้ะทองขาวอยู่อ่ะ ได้หล่นบานๆ อันนี้ผึ้งขาลายจ้า เอาไปผึ้งขาลายจ้ะ หอยเดือเพิ่นกระเฝ้าอยู่ดิ
เนาะเอาได้อยู่ครับ
จ้ะ จ้ะพีกสองอ่ะ นั่น แต่ว่าดอกนี้เอาบ่ได้เป็นเชื้อจ้ะเอาดอกนี้
นี่ดอกนึงเนาะ
เอาดอกนี้จ้ะ จ้ะสี่ดอก
ดอกนี้งามอยู่เนาะดอกนี้เนาะ
นั่นจ้ะ
อืม
สมบูรณ์แน่อยู่จ้ะดอก
ครับพี่น้องมาพอเห็ดขาวดินครับผม ในถุงนี้เก็บมาบริทายเบิ่งด้วยครับผม สิพาอวยลงเมื่อแล้วครับ ให้แม่กี้เก็บบ่เลยครับนี่แม่กี้ เห็นเพิ่นที่งามก็ได้เก็บเอาครับผม
ก็หลายเติบอยู่เด้อ
แม่นครับ บ่แม่นเห็ดไข่เด้อครับขาวดิน <laughs> อยู่
ขาวดินจ้าบ่แม่นเห็ดตะไคร้จ้ะแต่มันเกิดอยู่โพนซื่อๆจ้ะ
ดินโพนเนาะ เป็นขาลายครับผม
ขาลาย ได้จ้ะ
โอ้
พอได้เริ่มแต่ขาวดินพี่น้องเห็ดแดงคอก็หลายตะลุ่นบานเนาะ
ดอกงาม แม่นครับพี่ไม่คิด โจมกับบ่หลายเนาะเห็ดกอ
นี่เดี๋ยวซูมบ่ได้
เห็ดเผิ่งกะ
เผิงมีแน่คือกันจ้ะ
มีแน่อยู่ครับ
พอได้เล่มจ้ะเผิงอันนี้พอได้แกงจ้ะ
แม่นครับผม
แข็งดีเนาะ
แม่น
จ้ะสวยๆจ้ะ จุ่มงามเลย
โอ้ยเนาะ
จ้ะ
เป็นไข่ตกปอกเลย
จุ่มแบบใหญ่ จ้ะไข่เห็ดขาวดิน
<laughs>
ก็คือจุ่มเพื่อนนั่นล่ะจ้ะ
เนาะ
จ้ะ
บัดนี้แม่คิกเอาใส่ตาด้วยครับจากใส่ถุงเนาะนะครับผม
มาถอนใส่กันละจ้ะฝ่ายหนึ่งเป็นเห็ดเผิงฝ่ายหนึ่งเป็นขาวดินเนาะ
แม่นครับผมเพราะว่าคันที่ใส่ไปเลยก็ย่านเห็ดเผิงทับเพิ่นมุนนะครับ
จ้า
ก็เลยใส่ถุงก่อนบัดนี้ก็สิลงมาก็เลยใส่ กระตานำกันครับผมจังพายง่ายครับผม งามเนาะ
ก็จุ่มคือกัน
จุ่มงามเด้อ
แม่นจ้ะ ได้ อันนี้ก็
ตัวนี้มันสอนสองตัวนะ
แม่นจ้ะ พี่จุ่มคือกันเนาะ
หนาวเบิดฝนจังหน่อยพี่น้องเอ้ยมันดอกฝ่ายแต่คือปีที่เก็บมานะครับ
แม่น แต่ว่าปีนี้ฝนบ่ทัน ว่าสิเบิดอยู่เนาะ
ฝนบ่ทันนี้เลย
บ่ทันว่าสิเบิดอยู่ฝนตกอยู่เลยฝนเร่งขนาด
ครับ
จ้ะ เดี๋ยว
ทางไหนแม่นบ่เอาได้บ่อืม บ่ได้เนาะ
แม่งอันนี้ก็ได้เวลาเพิ่นห้องเด้อพี่น้อง
<laughs>
บ่ายมาเนาะ
จักจั่นหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะตัวน้อยๆเลยพี่น้องแต่เสียงดีคักขนาด เสียงดีแฮงดอก
เอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิดทุกคนแหละครับผมพอกิ๊กก็ไม่กิ๊กพากลับบ้านแล้วครับ ที่พาลงจากเขาแล้วครับผมไปเบิ่งผลงานก็ไม่กิ๊กเลยครับผม มาได้หลายปานใดครับผม นี่ครับผม
เมื่อยเมื่อยคักพี่น้องเห็นมาผู้นี่จ้ะ ปีนผู้ ผลงานของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะวันที่หนึ่งพฤศจิกาพี่น้องก็ถือประมาณนี้จ้ะ
เนาะ
บ่ได้เตาปลาเนาะ
แม่นครับ
<laughs> ตานี่มีแต่เฮ็ดแดงโกนะจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็หลายแต่รุ่นใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับบานครับ
หลายหลายแต่รุ่นบานพี่น้องตุ่มก็มีบ่หลายจ้ะมีซำนี้ค่ะทั้งทั้งถึงนี่ค่ะดอกตูมทั้งหลายมีแต่ดอกบานเลยจ้ะใหญ่ๆเลยจ้ะ ส่วนกระตานี่เนาะจ้ะมันก็มีเห็ดเผิงแน่อยู่จ้ะเห็ดเผิง หลายๆเติบอยู่เนาะ
แม่นครับ
เผิงเขากำเผิงแดงข้าม เผิงเขากำสิหลายกว่าเผิงแดงข้ามเด้อพี่น้องเผิงแดงข้ามมีอยู่ประมาณสี่ห้าดอกเนาะ
แม่นครับผม
ก็มีเผิงเขาแค้นจ้ะพี่น้องเผิงขาวเผิงไข่จ้ะ
ดอกใหญ่ๆเนาะ
แล้วฝ้ายนี่ก็สิเป็นเห็ดขาวดินเด้อจ้ะ
แม่นครับผม
ขาวดินหลายกว่าโมอยู่จ้ะขาวดินแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งบ่สุดดอกง่ายเนาะ
แม่นครับผมเก็บมาเลยก็มีครับขาวดินครับผม
ดอกไทยแน่ดอกว่าไทยแน่จ้ะเห็ดขาวดิน ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องได้ใส่สองตาจ้ะ ที่มาตามหาเห็ดบดเห็ดลมก็คือบ่มีจ้ะเห็ดบดเห็ดลมบ่มีเนาะมีแต่เห็ด
แม่นครับผม
แบบนี้จ้ะ ก็ สำหรับคลิปวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊ก ก็ฝากไว้นำอีกคลิปนึงเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บัดสุผู้สุคนครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจด้วยครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับที่เขามารับชมแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผม